สวัสดีครับ วันนี้ศิษย์2จารย์พเนจรนะครับ ผมยีนส์ศิลาแลงอาจารย์วสุวันนี้เรามาถ่ายรายการไมค์ปลดหนี้นะครับ
ดีครับ
เป็นแขกพิเศษของน้องตั๊กแตนครับ
เป็นแขกพิเศษแล้วก็เป็นเวลาพิเศษด้วยนะคะ
ออกเวลาพิเศษด้วยใช่ไหม
เที่ยงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจิบกาแฟก่อน
เดี๋ยวเราไปหากาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นก็ว่าอีกทีเนาะอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาค่อยมาตรวจ ATK กัน ตรงไหนเรา
ไปค่ะ
แดงมะนาวโซดา น้ำผึ้งมะนาวโซดา ใช่ น้ำผึ้งมะนาว เดี๋ยวพาไปดูก่อนถ่ายรายการครับ หลังเวทีจะเป็นยังไง เป็นครับ ความเป็นจริง ได้เวลาไปตรวจ ATK ละตรวจ ATK
ใช่
ก่อนขึ้นไป
ไว้ถ่ายรายการนะครับ
ครับผม
วันนี้ตรวจเข้าไปตรวจ ATK ให้เรียบร้อยให้สบายใจกันก่อนนะครับ ไม่เยอะ เข้ามา รองเท้าพร้อมครับรองเท้าเสื้อผ้า เตรียมพร้อมสำหรับวันนี้
ครับโอ้โหโดนคนแรกเลย
เดี๋ยวเช็คชื่อนามสกุลด้วยนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า
เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
สงสัยไม่ทัน
สงสารไอ้แตนอ่ะน้องแตนเรานี่แบบถ่ายละครถ่ายละครโต เจอสองข้าง เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือน้ำตานะครับ น้ำตาแห่งความปิติ โอ้
ดูสะใจอ่ะทำไมดูสะใจอะคะอาจารย์ ทำไมอาจารย์ดูสะใจมากเลยคะ
ตรวจคนอื่นดีนะโดนซะบ้าง
อืม
เป็นไงเจ๊
นิดหน่อย
นิดหน่อยน้ำตาแตกเลยครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ
น้ำตาแตกก่อนเรียบร้อยนะครับ
เป็นไงครับ
เรียบร้อยโอ้น้ำตาไหลครับแต่ว่ามันก็เป็นทุกทีแหละ
ปิติ ด้วยความยินดี
ครับด้วยความยินดีครับ
มากครับ ไปนั่งรอผลเข้ารายการช่วงบ่ายเนาะ
เยอะมาก เพราะคนแก่นะเมื่อกี้ที่อยู่ไอดอลแล้วมาร่วมรายการด้วย
เดี๋ยวอาจารย์
เดี๋ยวเราจะไปที่สตูถ่ายทำกันครับ รถมารับละ
ที่นี่ที่ไหนพี่เย็นครับที่นี่ที่ไหนครับที่นี่ที่ไหน
ฮะ เวิร์กพอยต์
ที่นี่ที่สตูดิโอเวิร์คพอยต์สตูดิโอ ตอนนี้กำลังนั่งเขาเรียกรถกอล์ฟใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับประมาณคล้ายๆรถกอล์ฟนะนั่งไปสตูดิโอที่เราจะถ่ายรายการกันนะครับไปแต่งหน้ามาแล้วนะครับ
อ๋อ ของเราสตูไหนนะ
ครับ
ด้านนี้เลยค่ะ เข้ากันก่อนได้เลยนะคะ
กินก่อนได้เปรียบ
เป็นไงครับ สวัสดีครับ
นี่อย่างนี้
กำลังฟอร์มวง
นี่
ฮะ
มุมเดิมปึ๊บปึ๊บ
เออ
ปึ๊บปึ๊บปาก
มาแล้วสวย
สวยไหม
เฮ้ยเท่เลย
ลง
อ๋อไลฟ์สดเหรอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่องศิษย์2จารย์เลย
ศิษย์2จารย์พเนจรวันนี้เรามาถ่ายรายการกัน อาจารย์หนูหล่อไหมคะแต่ละคนเป็นไง
ดีครับนักกบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงสมาชิก
พี่ก้องถ่ายรูปกับพี่ยินให้หน่อย
อยู่นี่แบบ
1 2 3ครับ1 2 3
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากไปด้วย
เดี๋ยวซ้ายค่ะ
อ๋อเพิ่งประตูนึง ทุกชีวิตฝากอาจารย์พระสุไปเลยครับ
พเนใจไปด้วยกันศิษย์2จารย์พเนจร
ค่ำไหนเราก็นอนตื่นเช้าเราก็ไป
หิวมาเราก็กิน ชีวิตติดดินง่ายได้
ไม่มีสตงสไตล์สะพายเป้ไปด้วยกัน ไป ไป กัน ไป มัน ศิษย์สองจาน ไป กันโลดเด้อ เลยไปละนำกันอ่อนตอนเลยไปละนำกันอ่อนตอน
ไปเที่ยวก่อนเท่าสากอนถ้านอนยิงแขวละสิเที่ยวจังได้
เลยไปละนำกันอ่อนตอนเลยไปละนำกันอ่อนตอน
ไปเที่ยวก่อนเท่าสากอนถ้านอนยิงแขวละสิเที่ยวจังได้
ไป ไป กัน ไป มัน ศิษย์สองจาน ไป กันโลดเด้อ เลยไปละนำกันอ่อนตอนเลยไปละนำกันอ่อนตอน
ไปเที่ยวก่อนเท่าสากอนถ้านอนยิงแถวละสิเที่ยวจังได้
เลยไปละนำกันอ่อนตอนเลยไปละนำกันอ่อนตอน
ไปเที่ยวละก่อนเท่าสากอนถ้านอนยิงแถวละสิเที่ยวจังได้
ถ้านอนยิงแขวละสิเที่ยวจังได้ เลยไปละนำกันอ่อนตอนเลยไปละนำกันอ่อนตอนไปเที่ยวก่อนเท่าสากอนถ้านอนยิงแขวละสิเที่ยวจังได้ เพราะว่าความสุขของเราอ่ะมันคือการเดินทาง
ถ้าเรานอนทรนงฝันไปแล้วจะมาเที่ยวกันทำไมอ่ะ
ศิษย์2จารย์พเนจร
ตรงเข้าตรงหลังตรง โซโล่ครึ่งสอง ตรงนั้นรู้สึก ห้องมัน เราก็เลยหลง
3 2
คนมรณงปันลงยา
3ปรบมือ
เจอ
ที่ คุยกันไปตอนแรกนะครับว่าก็จะเป็นมาใช้ชีวิตกัน3คนผัวเมียก็น่าจะเป็นเรื่องจริงขึ้นมาซะแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้คือลูกศิษย์กับอาจารย์
ลูกศิษย์กับนี่ไงลูกศิษย์อาจารย์ก็จะย่อยไปกันหลาย ไปกันหลายคู่แล้ว
ไม่ของเราไม่มีคู่แบบนั้น
ไม่มีนะ
ไม่มี
เราเป็นแบบพี่ไงไป3คนเลย
จะบ้าเหรอ
2ใช่ไหม2 1
งวดนี้เหรอ
ก็คือ2อาจารย์
2อาจารย์กับ1ศิษย์เรา
หมายถึงว่าทำโปรเจกต์พิเศษถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยเพลงเนี้ยคือชื่อโปรเจกต์ว่าอะไร
โปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์ว่าศิษย์2จารย์พเนจรแต่ชื่อเพลงเพลงนี้ชื่อเพลงว่าพเนใจไปด้วยกันซึ่งปล่อยวันนี้พอดีวันที่ on air เนี่ยก็คือ 27 พฤษภาคม ซึ่งเป็นเพลงที่เปิด jingle ในรายการ คือเราทำคอนเทนต์ YouTube แล้วก็ท่องเที่ยวไปทั่วโลก แต่ประเด็นไม่ได้อยู่แค่นั้นก็คือประเด็นก็คือการที่เราลูกศิษย์กับอาจารย์เนี่ยมีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันและที่สำคัญเนี่ยก็คือเราจะร่วมทำความดีวันละเล็กวันละน้อยด้วยกัน ในขณะที่เราท่องเที่ยวไปทั่วโลกด้วยกัน
เอาเพลงไปด้วยไหมเอาไปร้องเพลง
แต่งเพลง ทำ
สมมติเราไปเที่ยวเขาก็อาจจะแต่งเพลงอารมณ์เล่นกันบนเขาบนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ประเด็นมันไม่ได้หมดแค่นั้น เป็นการทำเพลงที่ในโปรเจกต์เนี้ยอยู่ในโปรเจกต์เนี้ยซึ่งอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะปล่อยของกัน เรียกว่าปล่อยของพลังสูงที่สุด
ก็คือเอาของไปส่งตามที่
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจารย์วัสุก็เอากัญชาไปอาจารย์ยีนก็เอายาบ้าไปแล้วก็
พี่ลิงไปเล่นข้างนอกไป
ข้างนอกไล่มาเนี่ย
คือเรา
<laughs> ใช่
ยังไง
สามคนเนี่ยสนิทกันมาก
อ่าฮะ
โดยหลายท่านก็ไม่ทราบคือผมเองเนี่ยทำงานกับน้องตั๊กแตนเนี่ยอาจารย์วสุมานานนะครับเราทำเพลงผมเป็นโปรดิวเซอร์เพลงอาจารย์วสุเป็นผู้ประพันธ์เพลงน้องเป็นนักร้อง
นักร้อง
แล้วก็เราก็อยากใช้ชีวิตแล้วเพราะว่าเราทำงานกันมาร่วมกันมานี่หลายเป็น10 กว่าปีแล้ว
คือทั้งอาจารย์วัสุกับอาจารย์ยีนก็คือแต่งเพลงให้ตั๊กแตนอยู่แล้ว
ใช่
ใช่แต่งเพลงทำเพลงโปรดิวเซอร์ประจำอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ ตั้งแต่ชุดแรกเลย
ใช่ค่ะ
ผมที่ทำให้ตั๊กแตนเป็นชุดแรกเลยหนาวแสงนีออน
ตั้งแต่ชื่อแรกเลย
เพลงที่อาจารย์แต่งเพลง
หนาวแสงนีออน
เพลงที่ผมแต่งให้ที่คนรู้จักมากๆหน่อยใช่ไหมครับแฟนเก็บหนาวแสงนีออน
หนาว แฟนเก็บ
ใช่
อ่า
ครับ
ใช่
ผมก็เป็นคนเรียบเรียงดนตรี
นักร้องงานเลี้ยง
ใช่
ก็สามคนรวมกันก็คือ
ก็คือเหมือนไปเที่ยวเล่นกันอยู่แล้วปกติสมมติว่านัดกันปาร์ตี้ไปจิงโกะสนุกสนานอยู่แล้วทั้ง
ครับ
แต่ไม่ได้ไปกันลำพังนะคะขนครอบครัวไปด้วยค่ะ
ทำงานด้วย ไป อ๋อมีครอบครัวไปด้วย
เมียอาจารย์ก็ไปด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เมียอาจารย์ก็ชอบเป็นแบบคนเยอะๆด้วยเมียอาจารย์ก็ชอบแบบนั้นด้วย
<laughs>
มีไหมมีเพลงของพี่เหมียวไหมมีไหม
จริงๆเนี่ยเขาแอบทำคอนเทนต์เซอร์ไพรส์กันไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ on air
ครับครับ
เอายังไม่ได้ on
ครับ
ใช่
air โอ้ยอยากดูแล้วว่าน่าจะสนุกนะทำเป็น YouTube ชื่อว่า
ศิษย์2 จารย์พเนจร
ของจาก
ศิษย์สองจานพเนจร
ชื่อ YouTube แต่ความสนุกมันไม่ได้จบแค่นั้นพี่ลิง
ยังไงต่อ
ความสนุกของเราคือเราจะมีเพลงที่อาจารย์มาปล่อยของเนี่ยเป็น10 20หรืออาจจะเป็น100เพลงที่อยู่ในโปรเจกต์นี้
เริ่มทำกันเลยครับ
แล้วทุกคนจะไม่เคยเห็นในสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนที่เฮ้ยอาจารย์วสุเป็นอย่างนี้เหรอวะ เพราะว่าอาจารย์ไม่เคยทำมาก่อน
คือมีเพลง
จะมีเพลงที่คนก็จะเห็นอย่างผมเนี่ยคนจะรู้ว่าเป็นครูเพลงลูกทุ่ง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครูเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตบ้างครูเพลงลูกทุ่งบ้างนะครับแต่จะเห็นพวกเราในเพลงอีกสไตล์หนึ่ง
อือฮึ
นะครับซึ่งจะร้องร่วมกับน้องตั๊กแตนครับ
แหวกเลย
ครับครับ
ต้องบอกว่าบอกใบว่าแหวกเลย
แล้วก็มีสิ่งที่น้องตั๊กแตนบังคับให้ทำ
ว้ายไม่ใช่อาจารย์หนูไม่เคยอาจารย์ใส่ร้ายหนู
แล้วก็พวกเราต้องทำ ไม่มันก็บังคับไงก็กึ่งบังคับใช่ไหมเพราะว่าเองไปออกแบบมาแล้วเรียบร้อย
อืม ก็อาจารย์แต่งเพลงมาแบบนั้นนะหนูก็ต้องไปทำท่าอะไร
เออ
คุณไปทะเลาะกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาออกรายการนะฮะสองคนไม่ได้มาทะเลาะกันออกทีวี
ฟังไหมล่ะ
อาจารย์ยีนอาจารย์วัสุแหละ
ครับผม
ครับ
รู้สึกไงวันนี้คือเมื่อก่อนเราแต่งเพลงให้แต่วันนี้มันเหมือนแบบใช้ชีวิตเป็นลูกศิษย์มากกว่าลูกศิษย์ด้วยเป็นพี่น้องเป็น
ใช่ค่ะ
ครับ
คนที่ใช้ชีวิตเหมือนครอบครัวแล้วรู้สึกไงฮะ
เห็นชีวิตเขามานานนะครับตั้งแต่เขายังไม่ได้ดังนะครับไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงตั้งแต่อัลบั้มแรกที่ทำให้เขาก็ทำเพลงมาจนวันนี้ก็เห็นเขาเห็นขั้นตอนการพัฒนาตัวเองแล้วก็ขั้นตอนการดิ้นรนเพื่อจะให้บรรลุปลายทางความสำเร็จของเขาใจหนึ่งคือชมมันในความนักสู้ของมันอีกสองคือเห็นใจมันในสิ่งที่หลายๆอย่างที่มันแบกรับที่มันเจ็บเราก็เลยว่าเฮ้ยชีวิตมันหนักแล้วถ้ามีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันบ้างดีกว่าเพราะว่าอาจารย์สองคนนี้อาจารย์ยิงก็มีอายุแล้วแหละคือถ้าไม่เที่ยวตอนนี้
มีสิมีอายุเท่านี้
ก็จะไป ปีนภูเขาช่วงถัดจากนี้ไปก็น่าจะหามเสลี่ยงกันขึ้นแล้ว
ไม่คือหลายๆคนอาจจะมอง
อ๋อ
ประมาณนั้น
ว่ามัน ไม่ได้ผูกพันอะไรขนาดนั้นแต่จริงๆน่ะพวกเราผูกพันกันมากมันมาจากพื้นฐานของการทำงานก่อน
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บมันคือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือจุนเจือ
แล้ว อืม
คือในสิ่งที่เราไม่พร้อมอาจารย์ทั้งสองท่าน
ในวันโซซัสโซเซอ่ะมา
ใช่ค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านก็ support แตนจนทั้งที่รู้ว่าถ้าเกิดว่านั้นอะ support แตนแล้วตัวเองอาจจะบาดเจ็บแต่เขาก็เลือกที่จะ support แตนอะไรแบบนี้มันก็เลยเกิดความรักกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าหนูจะพูดอะความรู้สึกอยากบอกอะไรกับอาจารย์ยี
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ยีนมากๆที่ในวันนั้นถ้าไม่มีพี่ยีนกับอาจารย์วสุที่คอย support เชื่อว่าตั๊กแตนชลดามันอาจจะไม่ได้ไปต่อในวันนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีชื่อเสียงในจุดๆหนึ่งแล้วก็ตามแต่มันก็จะไม่มีในภาคต่ออะไรแบบนี้คือทุกวงการมันเป็นเรื่องของการเมืองแต่ว่าทุกอย่างที่มันอยู่ในใจเราขอแค่แตนรู้อาจารย์รู้เรารู้โลกไม่จำเป็นต้องรู้แต่ว่าแตนรักและเคารพอาจารย์ทั้งสองท่านมากที่สุด
โอ้น่ารัก
โอ้ น้ำตาแตกกันเลยทีเดียว
วันนี้ก็เกิดโปรเจกต์ดีๆอาจารย์ยีอวยพรหน่อยสำหรับวันนี้ของเขาแล้วก็เราจะได้เริ่มต้น YouTube อะไรกันแล้วอยากจะบอกอะไรกันน้องคนนี้
ครับครับ ก็ดีใจและภูมิใจนะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตการก้าวเดินของน้องตั๊กแตนเนี่ยเราเห็นมาด้วยกันเราทำงานควบคู่กันเอาเป็นว่าผมก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้เขาเกือบ7-8อัลบั้มได้ตั้งแต่ทำงานกันมานะครับ
เกิน ท่านทำกันพร้อมแล้ว
ก็ความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยก็สนิทกันตั้งแต่อัลบั้มที่2ที่3มาแล้วครับอันนั้นก็เริ่มที่จะแบบเราก็ใช้ชีวิตไปกินข้าวไปเที่ยวไปอะไรกันส่วนหนึ่งแล้วแต่นี่น้องก็โทรมาชวนว่าพี่ได้เวลาแล้วมั้งแล้วก็ไปเที่ยวกันแล้วก็ไปทำคุณประโยชน์กับสังคมกับอะไรเงี้ยครับผมก็บอกว่าไม่ต้องชวนพี่เตรียมตัวทั้งนั้น
ครับ
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเลย
คือเตรียมตัวตั้งนานแล้วนะสุดท้ายก็ได้มาทำผลงานด้วยกันวันนี้ก็เป็นผลงานที่ผมว่าสนุกสนานนะแล้วก็ดูบันเทิงแล้วดูความเป็นพเนจรแหละเขาใช้คำว่าพเนใจก็คือใจมันไปก่อนการจรนะ
ครับครับ ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ผมว่านะ
ใช่
พี่ลีแล้วพวกเราเปิดรับคอนเสิร์ตด้วยนะคะเปิดรับคอนเสิร์ตศิษย์2จานด้วยนะคะ
ใจมัน อ๋อเหรอเขาก็ทำเป็นเหมือนแบบโชว์เนี้ยใครอยากจะเชิญไปเพราะปกติสองอาจารย์เนี่ยไม่ค่อยได้ออกสื่อในฐานะด้านหน้า
ใช่ค่ะคือ ค่ะ
ใช่ครับ
นะเรารู้ว่าเราออกสื่อในฐานะเบื้องหลัง
ทำงานอยู่ห้องอัด
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้มาออกสื่อในฐานะหน้าด้านแล้วค่ะ
แต่วันนี้ ได้
อ๋อ
แล้วหลังจากนี้ก็จะไม่ได้แต่งเพลงแล้วก็ควรจะเที่ยวเที่ยวแล้วก็กินเหล้า
ไม่เป็นไรครับคือทางเราเนี่ยมีวงที่เรา set up ขึ้นมา
อ่าฮะ
แล้วก็มีเพลงที่ผมร้องคู่กับน้องตั๊กแตนเพลงที่อาจารย์วสุร้องคู่กับน้องตั๊กแตนเพลงเดี่ยวของตั๊กแตนเพลงเดี่ยวของผม
โอ้โห
เพลงเดี่ยวของอาจารย์วสุอีก
อ๋อ
แล้วเพลงเขาคู่กันก็มีอีก
ก็มีอีก
แล้วมีเดี๋ยวมีศิลปินคนอื่นแล้วเข้ามาอยู่ในนี้ด้วย
ไม่แน่อันนั้นในอนาคต
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
รอ โอเควันนี้ฝากกันก่อนว่าใครจะติดตามผลงานหรือติดตาม YouTube ได้อย่างไรเชิญครับ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะติดตามผลงานของพวกเราทั้งสามคนศิษย์2จารย์พเนจรนะคะใน YouTube ช่องศิษย์ 2 จารย์พเนจรนะคะแล้วก็ฝากเพลงพเนใจไว้ด้วยกันด้วยเป็น
12 จานพเน
jingle แรกอันนี้แค่น้ำจิ้มแต่เพลงเป็น
เป็น jingle
jingle เปิดรายการเฉยๆแต่เพลงต่อไปรับรองว่ามีอึ้งทึ่งว้าวค่ะ
นี่อ้าวขอบคุณนะครับวันนี้ทั้ง3ท่านเลยนะครับอาจารย์ตั๊กแตนอาจารย์วสุอาจารย์ยี
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวหนูก็ไปนั่งอาจารย์ครับเชิญครับขอบคุณอาจารย์มากโอ้ขอบคุณ
โอเค
ขออนุญาต
สบายดีนะจ๊ะนะ
สบายดีครับ
ตัวเล็กด้วยนะ ดีเพลงมวนนะ น่าจะ work นะ
เป็นเพลง
ช่องน่าจะ work
เพลง jingle
ใช่ใช่แต่ว่ามัน
เห็น
ฟัง
เห็นพี่สุก็ทำนี่เหรอพี่สุทำสองคนนี่เหรอ
ไหนฮะ
ข่าวทางช่อง
อ๋อไม่สรุปแล้วไม่ได้ทำนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไอ้ช่องส่วนตัวมีกันทุกคน จ้ะแต่โชคดีค่ะขอให้ประสบความสำเร็จนะ
ครับขอบคุณ
กลับหลังครับผมครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
โอ้ก็สนุกสนุกครับสนุกตอนแรกนึกว่าจะตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นแล้วพอมาเจอก็จริงๆก็ทีมงานก็เวิร์คพอยต์นี่ก็คุ้นเคยกันเราเคยมาเป็นทางนี้ก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการมาถ่ายรายการไมค์หมดหนี้อะไรนะพี่
ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค
ไม่
พูดที่รายการเขามี
หมดไมค์ปลดหนี้เสี่ยงโชคนะครับเราก็เล่นดนตรีกันเสร็จแล้วกับตั๊กแตนกับพี่ยีนนะครับสามคนเราศิษย์ต้องจำในจรตั๊กแตนมาสุดยีนวันนี้ฉลุยนะครับถ่ายเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับตอนแรกก็นึกว่าจะตื่นเต้นพอดีมาเห็นหน้าทีมงานหน้าพิธีกรหน้าอะไรเนี่ยก็เป็น
พวกกันหมด
คนคุ้นเคยกันก็เลยลดความตื่นเต้นประมาหายไปหมดเลยเราก็เล่นกันสนุกเลยวันนี้นะครับก็ทีมงานเรา support ดีมากนะครับระบบเสียงระบบไมค์ระบบแสงสีเสียงสุดยอดนะครับต่างๆราบรื่นนะ
ทั้งวง backup ที่เล่นให้เราก็อาจารย์กบนะครับ
อาจารย์กบก็สุดยอดนะฮะ
เป็นทีมงานที่เราเคยทำงานด้วยกันเข้าไปทีมงานก็ห้องดนตรีเขาก็อยู่อีกห้องนึงนะเขาก็ลิงก์เล่นฝั่งนี้แล้วถ่ายก็อยู่ฝั่งโน้นอะไรเงี้ยก็ไลน์มอนิเตอร์ไปฟังทางนู้นเอาสนุกดีแล้วก็เจอพี่สุนารี เจอคุณเอชยามิชัยพี่สิรินทานิยากร ก็เป็น
เมื่อกี้เวลาน้อยไม่ได้คุยอะไรเลยกับพี่ทา
นักร้องที่คุ้นเคยเป็นก็ถือว่าเป็นรุ่นครูรุ่นเดียวกันกับพวกเราก็ไม่มั่นใจ
รุ่นพี่พวกเราครับ
รุ่นพี่พวกเราเนาะอ๋อก็ทักทายเฮฮาปาจิงโกะกัน
ครับ
มันสนุกดี
ช่วงนี้อบอุ่นครับ
ก็คิดดูว่านี่ขนาดมาถ่ายรายการซึ่งมีบล็อกต่างๆให้พวกเราเข้าออกถ่ายงั้นอย่างนี้พวกเรายังสนุกกันได้ขนาดนี้เลยถ้าพวกเราไป on tour กัน
มันจะสนุกขนาดไหน
แบบ ไปเวทพวกเราแบบไปในทีมศิษย์2จารย์พเนจรเรา
ใช่ แล้ว เป็นวงที่เราเตรียมกันไว้แล้วเนี่ยแล้วเราจะซ้อมเพลงที่หนึ่งเพลงที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ทั้งหมด
จะสนุกมาก ใช่ครับใช่ครับ
นะครับตอนนี้บทเพลงต่างๆก็จะทยอยปล่อยออกไปสู่สายตาท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามพวกเราแล้วตอนนี้ก็วันสองวันนี้เราก็ต้องไป
ครับ ไปถ่าย MV ที่
MV อีกแล้วนะ
เดินทางขึ้นสู่มหาสารคาม
ครับครับแล้วก็
นะครับเพื่อถ่าย MV
ครับแล้วกลับมาก็คือ
กี่เพลง พี่
4-5 เพลง
4 เพลง 5 เพลง
4-5 4-5แล้วก็กลับมาก็ต้องมาซ้อมวงแต่กลับมาก็มาซ้อมวงแล้วก็มาเข้าห้องอัดกันอีกรอบนึงเพื่อเพลงเราจะทำไม่หยุดเลย
คือเพลงมันเพลงที่กองอะไรมีเยอะมาก
เพลงเรา ประมาณ10 กว่าเพลงแล้ว
นะครับซึ่งก็ต้อง
13 14 เพลงแล้วตอนนี้ก็ทยอยอัดกันไปแล้วก็ท่านก็เลยได้ฟังเพลงหลากหลาย
ครับ
อะไรที่มันเข็มขัดสั้นทั้งหมดเนี่ย
ครับครับ
ก็ได้เจอ
ครับก็รอติดตามดูทางช่อง
เราติดตามทางช่อง
ศิษย์2จานพระเนจรและหรือช่องตั๊กแตนชลดา Official ช่อง
พระเนจร ชลดา Official คือช่อง
6 สายคาเฟ่ช่องพระเนใจไปด้วยกันนะครับ
6 พันสบายเป้ ครับตอนนี้ส่วน MV ทั้งหมดเนี่ยเราจะปล่อยบนช่องตั๊กแตนชลดา Official
Official ก่อนแล้วก็ปล่อยช่องศิษย์2จานพเนจรด้วยในเวลาต่อไป
ครับผม ครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจกันทุกคลิปวิดีโอทุกกิจกรรมความเคลื่อนไหวของเราไม่ว่าจะเป็นการขายส้มตำที่บ้านจานยีนไม่ว่าจะที่ทริปพวกเราไปถ่าย MV คราวที่แล้วไปภูทับเบิกไปมหาสารคามต่างๆนะครับวันที่ 18 นี้อย่าลืมติดตามพวกเราในคลิปการถ่าย MV ล็อตที่ 2 ที่มหาสารคามนะครับสนุกสนานแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้พวกเราเริ่มคุ้นกล้องแล้วแหละผมกับพี่ยีนนะครับหลังจากที่อยู่เบื้องหลังไม่ค่อยได้ออกกล้องอะไรกันทำแต่เพลงแต่งแต่เพลงอยู่ข้างหลังแต่ตอนนี้เริ่มพออยู่หน้ากล้อง
ครับ นะ เริ่มบอกอยู่ข้างหน้าแล้ว เริ่มมาก่อกวนข้างหน้าแล้ว
ครับเริ่มเห็นกล้องรู้สึกว่าพูดคล่องขึ้นนะพี่ตอนนี้นะครับแต่ก่อนนี้เห็นกล้องไม่รู้จะพูดอะไรนะ
ไอ้กล้องนี้
นะครับเขินกล้องนะตอนนี้ก็เริ่มทักทายพี่น้องไปแล้วพี่สหายไปแล้วนะครับอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับทีม 12 จานพเนจรตั๊กแตนชลดาวสุวรรณยีนศิลาแลงอาจสาลีและทีมงานพวกเราทุกคนนะครับทั้งเจ๊เหมียว
เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่
ใหญ่เจ๊เหมียวหมอนะครับเจ๊เหมียวหมอแฟนพี่ยีนทั้งเจ๊เหมียวเล็กแฟนผมนะครับและครอบครัวของเรานะครับทุกการเดินทางทุกทริปท่องโลกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ